สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ ผมไม่ได้ไปตกปลาครับผม ผมก็จะ หาปิ๊บแบบนี้ครับผม มาทำ เป็นรังผึ้งครับผม ผมก็เห็นผึ้งบินมา แถวข้างบ้านข้างสวนอยู่ครับผม ผมลองทำไว้ว่า มันจะบินเข้ามาอยู่ไหมครับผม เป็นผึ้งป่าผึ้งโกนนะครับผม เผื่อมันจะเข้ามาอยู่ครับ อะไรครับผม ผมก็เอา ปี๊บแบบนี้ผมฟัน ให้มันกว้างหน่อยครับ ไม่รู้ว่า จะไปไหนดีก็เลย ทำไว้เฉยๆครับผม เผื่อมันจะ บินเข้ามาอยู่ครับ ทุกครั้งก็เห็นมา แถวข้าง ห้องน้ำอยู่ครับผม มันจะมาหาที่อยู่ครับ ผมก็เลยลอง เอาปิ๊บแบบนี้ครับผม ทำดูว่ามันจะอยู่ไหมครับ จะเข้ามาอยู่ไหมครับผม ผมก็จะเอาน้ำผึ้ง เก่านี่ครับผม มาทา ทาไว้เผื่อมันบินมาตอม เผื่อมันบินมาตอมมันเห็นนะครับ มันก็เข้าอยู่ครับผม น้ำผึ้งจริงๆนะครับผม นะครับ เป็น ปิ๊บสังกะสีนี่มันร้อนนะครับผม ผมต้องไปใส่ไว้ ข้างสวนนะครับผม ผมก็จะใส่หลายๆที่นะครับผม นะครับ เผื่อว่ามันบินมา เห็นมัน ก็เข้าอยู่นะครับ น้ำผึ้งจริงๆนะครับผม เป็นของปีที่แล้วนะครับ ซื้อจากเพื่อน เราไปชมกันเลยครับผมว่าผมจะเอาไปไว้ ไว้มุมไหนครับผม ตรงไหนดีครับ ตรงไหนดีครับผม นี่ครับผม ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเข้าไหมครับผม เดือนสองเดือนหรือเปล่าครับผม รอดูครับผม ทีครับผม ผ่านไปแล้ว ยี่สิบแปดวันครับผม มาดูว่า มันจะเข้ามาหรือยังครับผมจีแบบนี้นะครับผมผมใส่ นี่ครับ เราไปดูกันว่าเข้าหรือยังครับผม เข้ามาแล้วท่านผู้ชม นี่ครับผม ผึ้งบินว่อนเลยครับ นี่ครับ มันยังไม่เยอะนะครับผม นี่ครับ ปิ๊บที่ผมทำไว้นะครับผม ปิ๊บจริงๆครับผมนี่ครับ ผมจะ นี่ครับ ลิ้นจี่ กำลังบานนะครับผม เดี๋ยวช่วงหมดดอกลิ้นจี่ ผมจะพาท่านผู้ชมมา เอาน้ำหวานมันครับผม มาดูถึงตอนนั้น จะได้ กี่ขวดครับผม รอชมตอนนั้นนะครับผม สวัสดีครับ